สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่น
เออ บ่เป็นหยัง
เป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่องเก่าชนะจน สิพาพี่น้องออกมาไกลครับพี่น้องมาอยู่ที่บ้านหัวหนองเดี๋ยวสิให้พอแนะนำพอจอยครับพอจอยหรือว่าพอสนันแนะนำว่าพื้นที่หม่องนี้เนาะครับเนาะ พิกัด อยู่ใส ครับ ก็
ซื้อสนันสนันกับซื้อจอยสองซื้อ
สนันก็ได้ซื้อเขาโรงเรียนนี่ซื้อสนัน
เออ
ครับผมซื้
ซื้อเล่นซื้อจอย
อเล่นซื้อจอย ครับให้พ่อบอกพิกัดจังหน่อยแน่บ้านหยังก็
มันหัวหนอง
หัวหนองตำบลไหนครับ
ตำบลที่ร้อง
ซีรอง อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินี่ล่ะ
ขึ้นอำเภอเมืองเนาะครับเนาะห่างจากเมืองจักกิโลแล้วครับพ่อบางนี้
มัน8 โลถึง
ประมาณ 7-8 โลเนาะครับเนาะ
8 โล
ยังบ่ทันได้ถึงบ้านเขาเนาะครับเนาะ
มาถึงมาเข้า
ครับออกจากเมืองมากับมาเส้นบ้านเขาเนาะพ่อเนาะ ครับจาก7 ถึง 8 โล ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเมือง แนวคิดว่า พอจอย คือบ่เลี้ยงควายโตแม่ใหญ่ครับมีแต่ควายรุ่นๆเป็นมาจังไดสิให้พี่น้องหูนะครับเนาะ สิมีแบ่งพี่น้องบ่ล่ะครับพ่อควายที่เห็นอยู่นี่
เอา ลูกชายก็ถามลูกชายไปแล้วพ่อเนี่ยมัน มีเขาก็ได้ขายแล้วลูกชายก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
โอ้ลูกชายเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่หมู่ที่14บ้านหัวหนองเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับเดี๋ยวก็คาดว่าเท่าที่สนทนาเบื้องต้นก็คาดว่าคันได้ราคาจังใดก็อาจสิปล่อยแบ่งเนาะ
เออ
ได้ราคากันนะพ่อเนาะ ก็อาจสิปล่อยแบ่ง
ได้ราคาก็ได้ปล่อยแล้วดอกมัน
ครับ
คือมันเลี้ยง ขายได้
ไปสั่นพ่อเดี๋ยวพาไปเมืองเนี่ยเนาะพ่อเนาะ เมืองเยี่ยมชมควายหน่อยๆพี่น้องครับ กลับมาเมืองแนวคิดว่าเป็นจัง พอจอย คือบ่มีควายแม่ซื้อควายแม่ใหญ่มาเนาะครับเนาะก็สิเป็นควายรุ่นๆครับ
วัยรุ่น
เป็นจังไดล่ะพ่อ คือเลือกเอาควายรุ่น
มันมักแบบนี้คันควาย
ๆโอ้มักแบบนี้เนาะ
แม่ควายเขาก็ขายมันก็ซื้อบ่ไหวมันแพง
โอ้คันสิซื้อแม่ก็ใส่ทุนหลายเนาะ
มันจะบ่ได้มันทุนบ่หลายนะ ก็สิได้แค่แม่สองแม่เนี่ย
ครับผม ที่เห็นอยู่นี่ไปซื้อมาจังไดล่ะครับคือได้มีแต่โตงามๆเสมอกันดีแท้
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านคือกันแล้วเขาก็ติดต่อกันเสีย
โอ้ในเครือข่ายของผู้ใหญ่บ้านฮู้จักกันจังซี่เนาะขอแบ่งปันกันนะเนาะ
รู้จักกัน ขอแบ่งปันกันมาเลี้ยง
แบ่งปันกันมาเลี้ยง
เขาเพาะไว้แล้วเขาก็ไปเห็นเขาก็มักก็เลยเว้ากันตกลงกันซื้อกันซะแล้ว
ตรงกันผู้หนึงก็เลี้ยงพ่อลูกขาย เลี้ยงแบบต้นน้ำพ่อลูกขายเนาะอีกผู้หนึงก็อยากได้ลูกไปต่อรุ่นกลางน้ำพอดี
นั่นแหละ
ไปพ่อเฮาย่างไปเมือง ใส่แนะนำคอกก่อนพ่อนี่บ่คอก
นะ
อันนี้คอกที่พ่อ
คอกไหนจะพูดคอกนี้อยู่นี่
คอกเอียง
นี่คอกเส้นซัวเขาเนี่ยอัดนี่ก็ข้ามันออกมา
อันนี้ เอาปิดก่อน ครับพี่น้องนี่สิเป็นคอกชั่วคราวเลยครับเด้อก็เฮ็ดง่ายๆเป็นคอกไม้ยูคาเนาะ คอกชั่วคราวไว้พักเที่ยงจังซี่บ่พ่อคอกนี่
นั่นละพักเที่ยงก็เอาเข้าคอกนี่
พักเที่ยงก็สิมี
เอามันก็เที่ยวมาเข้าอย่างนี้ละ
ครับสิเป็นคอกพักเที่ยง นี่เด้อครับ
มันอยู่พุ่นมันจี่มันหลายๆมัน จื้นไหล
นี่มีคอกพักเที่ยงนอกจากนี้แล้วน้ำนี่สามารถลงได้เนาะพ่อเนาะ ลงเล่นน้ำนี่กับ
ลงน้ำสาได้
ทำเลเหมาะเลย
มันหนีน้ำไม่ได้เพราะเขาดอกควยน่ะ
พื้นที่ ฮะ
ห้อนมามันก็แล่นลงมาพี่แล้ว
โอ้ไปยพุ่นบ่ดนเนาะบ่ท่านดนขั้นห้อนก็ลงน้ำ
พอนั่นก็แล่นลงน้ำลงน้ำแล้วก็คอกนี่แล้ว
โอ้นี่ครับ ต้องบอกว่านี่อยู่ใกล้กันครับคอกกับน้ำนี่ทำเลนี่เหมาะเลย พื้นที่อยู่นี่จักไร่ละพ่อ
แปดไร
8 ไร่เนาะ พอแบ่งเป็นจัดสรรเป็นอย่างอันนี้มองบ้านพักอาศัยเนาะ นี่เป็นพื้นที่พักอาศัยเป็นกระท่อมเนาะ แล้วก็เลี้ยงไก่ดีครับพ่อนี่
เลี้ยงไก่น้ำ
นี่ครับเป็นบรรยากาศบ้านสวนของพ่อจอย
เลี้ยงไก่เลี้ยง ไก่ตีกับลังเสียกับไก่ตีลังเสียกับไก่ต้มเขานี่ละ
เลี้ยงไก่ตีไก่ต้มน้ำนี่เนาะ
มันก็เพาะลูกเพาะอย่างออกมาก็เขาก็ลากเขาก็ต้มกินจังซี่
ครับ นี่แบบวิถีบ้านๆ พ่อกับปั่นจักรยานมาจากบ้านใหญ่พุ่นละเนาะ
บ้านมาจากนี่ละหมู่14หัวหนองนี่ละ
ปั่นมาจากในบ้านนะครับเด้อกสิมา
บ้านอยู่นี่เด้อ
บรรยากาศไว้เกษียณนี่ บรรยากาศไว้เกษียณก็อยู่กับไก่กับควายนะครับเนาะ อันนี้ลงสีบอกคืออย่างไรพ่อนี่
บ่บ้านไก่ละ
โอ้เป็นบ้านไก่
ไก่พันน้ำข้างในน่ะ
โอ้ไก่พันธุ์เป็นพันธุ์ตีเนี่ยน้ำบ่
พันตีพัน อันนั้นพันไข่หรอกนะ
อ๋อพันธุ์ไข่ก็มี
บ่หลายตัวดอก10 กว่าตัว
ได้เก็บไข่แล้วเนาะ
กินแล้ว
ใส่อาหารนี่อาหารนี่ยังเราให้พ่อ
พวกหัวอาหารไก่มาจากตลาดพวกละ
โอ้ซื้อหัวอาหารให้อะเนาะ
มันได้กินหัวอาหารดีมันก็ไข่ดี
ไข่หัวอาหารดีกับไข่ดี10 กว่าตัว นี่เด้อครับบรรยากาศป้าพ่อย่างเข้าไปอีกนี่ครับมองพักมานี่พ่อนี่เปีย
ยายเราที่พาหลานเรามาอยู่
อ๋อครับยายก็สิมาอยู่พี่ ยายก็แข็งแรง
เราอยู่บ้านมันก็ กุนยิดมาอยู่บ้านนะมันก็ไข่แน่อันนั้นอันนี้เนี่ย เอาสิมาสวยพวกละ
อันนี้เป็นแปลงนาที่พ่อเนี่ย นี่แปลงนาด้วยครับเดินในพื้นที่8 ไร่ก็สิแบ่งเป็นแปลงนานะพ่อเนาะแต่กับพื้นที่สวน
นานละ
พื้นที่
มัน
คอกไก่ ครับพี่น้องครับนี่ก็สิเป็นคอกของควายนะครับเด้อนี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชม ครับนี่คอกมาตรฐานมี รั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะครับเด้อข้างบนก็สิเป็น บ้านพักครับเป็นบ้านพักนี่กลางมุ้งนอนนะครับเด้อนอนเฝ้านี่ ข้างล่างก็สิเป็นคอกครับนี่พี่น้องก็จำไป ปรับใส่ง่ายๆนะครับเนาะนี่ปรับใส่ง่ายๆมีหัวรอบขอบชิดอย่างดีในอีกพื้นที่ ก็สิมีคอกไก่ที่แม่อยู่นี่ ครับผมเป็นคอกไก่ ไก่ตีไก่ตี ไก่ตีเงินล้านก็มีครับพี่น้อง นี่คอกครับคอกถือว่าสะอาด หูตาดีครับพี่น้องคอกบ่หกเนาะ นี่ เฮ็ดง่ายๆด้านบนก็สิเป็น หม่องพักครับหม่องนอนเฝ้าครับข้างบนนอนเฝ้า เฮ็ดง่ายๆนะครับเนาะ พี่น้องก็จำไปเมืองไปใส่ปรับใส่นะครับเด้อ ควายอยู่นี่ก็สิมีควายน้อยอย่างที่เห็นครับมีทั้งหมด6ตัว นี่พื้นที่นะครับเด้อเดี๋ยวสิให้พี่น้องเมืองพื้นที่ทั้งนอก เนื้อที่8ไร่ครับพี่น้องก็สิปล่อยเป็น เห็ดทงเห็ดนาเนาะครับเนาะเห็ดนาเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ เห็ดนาเลี้ยงควายเลี้ยงไก่ วิถีบ้านๆนะครับเด้อนี่ดอก สะเดา ผักกระเดา
กระเดา กระเดาหวาน
ผักกระเดาหวานกินกับหยังกระแสบว่าแต่มีลาบงัวเนาะ
นั่นล่ะ ว่าหันโอ้ยบ่แม่นแต่ดอกมันแก่บ่แต่มัน สวอะไรว่าหัน ไว้ใส่อยู่เนาะบัดเนี่ย มันยังบ่อยู่บ่เซาควายน่ะ
ควายน้อยควายน้อย
มันดื้ออะไร
ขามหัวบ่พุ่นถึงบ่
ขามบ่ได้ดอกพูดอ่ะบ่ได้พูดอ่ะ
จ้ะ
ล้อมหัวล้อมหัวไว้หมดแล้ว
อันนี้
เขาบ่ล้อมไว้มันก็
คอกเฟียงที่พ่อนี่
ไปหมดแล้วคันบ่ล้อมไว้มันบ่อยู่แล้ว
คอกเฟียงจูได้จักก่อนเนาะนี่
เอาได้ บ่พอร้อยก้อนดอก
นี่คอกเฟียงง่ายๆเนาะพ่อเนาะ ไม่ยูคาเฮ็ดง่ายๆ นี่คอกเฟียงใหญ่จอยนะครับเด้อ
นั่นล่ะนั่นนี่ละพื้นที่
นี่พื้นที่
ไว้เสียละกล้วยก็ได้ ยังเต็มที่รถพ่อเท่าไว้เถอะ
อยู่นี่ล่ะพ่ออยู่นี่ล่ะ พ่อก็สิ พ่อใหญ่จอยก็สิบ่ได้พายางนะครับเด้อขาบ่ดีแล้วเฒ่ามาแล้วว่าซั่นว่า
ที่รถอ้อมกล้วยยงสิแล้ว
เฒ่ามาแล้ว
ออกมาแล้วก็ได้
ครับ ให้พี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศ เพื่อพี่น้อง ได้ไอเดียในการออกแบบแปลงนะครับเด้อแปลง
<coughs> เป็นไงมักน้ำบ่ลูกอ่ะ
การจัดสรรพื้นที่มัก น้ำครับมักน้ำ บักพร้าวปลูกพร้าวไว้เนาะ แถวนี้นอกจากนี้แล้วได้เจาะน้ำบาดาลบ่ล่ะพ่อ
บ่เจาะ
เจาะ
คันเจาะเนี่ยโอ้ยวันนี้มันโกยมันโกยบ่ได้มันน้ำมันไหลทั้งใต้
เตี้ย
ออกน้ำดีด้วย
โอ้ออกน้ำดี
ออกบัดเนี่ยทรงเนี่ย
ดีจนเจาะบ่ได้วะเตี้ย
เขา มันเจ๊มันโกยบ่ได้มันเหลว น้ำมันไหล
มันพังทั้งใต้ชั้นดินทรายเนาะ ดินทรายพัง
น้ำบอกมันแล้วเนี่ยคันโกยน้ำ
ครับพี่น้องก็สิให้ เอาที่สนทนากับ พ่อจอยก็บอกว่านี่แหละครับคันใดราคาก็สิแบ่งเนาะ จังใดก็ลองพ่อมีเบอร์โทรบ่เนาะบัดทีนี้
บ่มีดอก
เฮ็ดจังใดล่ะ
พ่อโทรศัพท์บ่เป็นติล่ะ
พ่อก็โทรศัพท์บ่เป็น
มีแต่ลูกชายพู้นแหล้วขอโทษให้ก็ได้
ลูกชายชื่อผู้ใหญ่หยังก็
ผู้ใหญ่สมชาย
ครับเป็นควายของผู้ใหญ่สมชายจิตกุศล คันพี่น้องผ่านมาสิไปทางบ้านขวาวออกจากอำเภอเมืองชัยภูมิครับ สิพ่อบ้านหัวหนองนะครับเนาะอยู่ฝั่งขวามือครับ
มีป้ายอยู่ดอก
กิโลที่7ที่8ครับพี่น้อง ก็ถามหาผู้ใหญ่สมชาย จิตกุศลครับผมเพิ่นเป็นเจ้าของควายอยู่นี่อยู่แล้วก็ให้พ่อจอยเป็นผู้ดูแลเนาะครับเนาะ ให้พ่อจอยเป็นผู้ดูแลคันใดราคาจังใดก็สิแบ่งปันพี่น้องไปดูแลต่อครับ เท่าที่เห็นผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้แบบว่าเป็นควายเกรดรุ่นน้อยครับวัยรุ่นกำลังดื้อเนาะพ่อเนาะ
กำลังดื้อ
ครับ พี่น้องครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีภารกิจหลายครับบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก็ขออภัยหลายๆครับแล้วก็ขออภัยครับมื้อวันที่4ครับวันที่4กุมภาพันธ์มีงานอยู่บ้าน โคกกลางครับเป็นงานประเพณีทูลขวัญเข่าบายศรีสู่ขวัญควาย ทอดผ้าป่าปุ๋ยคอกครับ ก็เนื่องจากว่าถ่ายคลิปไว้แล้วล่ะครับก็ด้วยความว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มคลิปครับ ระยะเวลา1ชั่วโมงครับ เผอิญว่า ไปลบครับลบข้อมูลไปลบไปลบมา ข้อมูลหายเมิดครับพี่น้องก็เสียดายบ่ได้ให้พี่น้องได้ชมงานบรรยากาศงานพ่อจอยฝากพี่น้องที่สนใจสิมาเมืองให้เฮ็ดจังไดแหน่เว้ากับพี่น้องจักหน่อยนะครับ
เอาเบิ่งกะบ่ยากดอกมาว่าซื้อพระเยซูสมชายจิตกุศลบ้าน หมู่14บ้านหัวหนองนั่นมารถ แต่ปากทางก็มาเขาจักเบิดละ
หูจักเบิดเนาะ ครับผมขอบคุณครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ